เอาละครับก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราก็อยู่กับไอ้ก้าว
ปิง
ตอนนี้เราต้องมาเขาบอกว่าให้เรามาสู้กับ ไททันหญิงนะครับอันนี้เป็น quest บอสของเกมนี้
ไอ้ท่าน ซึ่งก็เลยปิง
ซึ่งก็เลยปี แล้วตอนนี้ไททันหญิงอยู่ไหน วีเห็นปะ
ปิงเกิน
เห็นเลยมันกำลังวิ่งมาหาเราหรือเปล่า
ก้าวไกลรับไม่ไหวโอเคก้าวไกลรับไหวแล้วมันเริ่ม
นี่
เฮ้ยนี่ไงก่อนได้เร็ว
เฮ้ยกอดด้วยดิ
อี
อันแน่ไม่ให้กูเกาะเลย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไป
มาเร็ว เกาะฉันมา
มึงใช้บูทอยู่ใช่ไหมก้าว มึงก็ไปเลย
น่าจะยังไงวะนี่จับแล้วใช่ไหม มันก็
ไหนอะไททันอะโผล่หัวมาดิ
เดี๋ยวนั่นไหนลองกด skill Z ดิ เออ
ปาดาเหมือนเดิมไง
เอามันปลาดาบเหมือนเดิม
แล้วไททันหญิงอยู่ไหนแล้วถามจริง
ไม่เจอแล้วเจอแล้ว
จริงเจอเหรอ
โอ้โหตัวหยังใหญ่เลย
4 เมตร
ไอ้ลอง skill X ดิ
ใช่ปะ
มาเร็วมาเร็ว
skill X มันคืออะไร
แป๊บนึง ไม่รู้แต่เหมือนมันจะเป็นการสแมัชดาบอะไรเนี่ย นั่นไงเจอ
ไปเร็วไปเร็ว
มันก็ท่าเดิมนี่หว่า
แล้วเจอไททันหญิง
ไปเลยไหม
ยังเตรียมของก่อนเติมแก๊สให้พร้อม มาทุกคนเติมแก๊สมา
นี่เพิ่งเติมไปแต่เติมอีกรอบก็ไม่เสียหาย
มันแข็งคอได้จำได้
ไป นี่พร้อมแล้ว
ไอ้ก้าวพร้อมยัง
ไปเลยไหม
มึงเห็นในด้านหญิงยังอ่ะอยู่ตรงนั้น
พอ เห็นแล้ว
โอเคไปเลย
ไปแล้วครับพี่ อูถลายพื้น
speed boost อ๋อตรงนี้ก็มีที่เติมเติมเลย
เฮ้ยมันไม่เดินเลยมันไม่เดินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เตรียมพร้อม
มันกำลังหลับอยู่
ยังไม่ตื่นมันยังไม่ตื่น
ไหนอะ เหม็นเดิน
เฮ้ยมันตื่นแล้ว
อ๋อนั่น
เฮ้ยมันคำรามมันคำราม
มันยืนยิ้ม
เฮ้ย
ระวังกันด้วย มา เด็กโอ้โอ้โอ้อย่าเข้าไปใกล้เอ้ย
เฮ้ยมันเตะออก
เฮ้ยมันเสกมันเสก
เฉาะหน้ามันในหนึ่งทีโอ้
ระวังนะเว้ยไอ้ก้าว
เอ้ย กูโดนเหยียบ
ตายไหม
กูโดนเหยียบ กูโดนกดขี่โอ้
กูฆ่ามันละโชคดีไปไอ้ก้าวเกือบตาย
โดนกดขี่
เฮ้ยไอ้นี่โหดเกินไปละไททันหญิง ยิงหอกสายฟ้าใส่
นี่ไงข้างบนข้างบนนี้มีเติมแก๊สอยู่
เคแรงอยู่
เดี๋ยวนะ
มันเรียกไททันได้ใช่
ลองกด skill
มันจะฆ่าเรา
ป่ะวี
นี่ฟันไป500เข้าไปนะ เข้าอยู่เข้าอยู่
โอ้ skill มันก็กดอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
มา
พี่ก้าวตายแล้วเหรอ
เฉาะหน้าเอ้ยเฉาะหน้าไปแล้วเฉาะหน้าแล้ว ตอนนี้แหละอ้าว
ดีไหม เฮ้ยทุกคน ปึ๊บ
เอ้ยฟันหลังอ้าว
หอกสายฟ้าหอกสายฟ้าช่วยด้วย
ตายหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่ระเบิด
ระวังกูโดนเหลี่ยม
คิดถูกแล้วที่เอาหอกสายฟ้าช่วย
เร็วนี่ต้องเร็วเข้าไว้
เฮ้ยเอาฟันเท้าได้เปล่าฟันเท้าให้มันล้ม
ต้องหนีเร็วด้วย
โอ้ยจะตาย
เรียบร้อย โอ้
เดี๋ยวเอาหอกสายฟ้ายิงเท้าหอกสายฟ้ายิงเท้าก่อน
มันกระเด็นอ่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยโดนเตะ
ตายเร็ว
ไปยิงยิงยิง
เร็ว
เฮ้ย เฮ้ยมันรอบใหม่แล้วโอ้
เฮ้ยไททันมามีไททัน ทุกคน
ระวัง ระวังมันกระโดดมานะ
ระวัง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 แค่ไททันปกติเราก็ไม่ไหวแล้วเว้ย
ตึง
เอาตายเลย
อะตะ
ยิ่งจะตึง
หน่วยกล้าตาย
มีตายเหรอ
เกินไปแล้วนะ
เออ
ไอ้ก้าวช่วยด้วย กูกำลังจะตาย
ไม่นะ กูช่วยไม่ได้
เย้
อ้าว
เจอกันนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไอ้ก้าวจะทำยังไง
เอ อ ก็มาดิครั
คือเรามีแค่
บ
3คนจะรอดได้ไหมล่ะเอาไอ้ก้าวก็ตาย
สองคน
ไม่ทันขาดคำ
เดี๋ยวไม่ได้ครับ
ไม่ทันขาดคำ
โหดเกินไปสู้ไม่ไหวจะตายแล้ว
โอเคก็เป็นวันนี้สำหรับคลิปสั้นนะครับเพราะว่า
ไม่ทัน
เราแค่มาเล่าเฉยๆว่าการฆ่าบอสใน เกม Titan Untitled Titan มันจะโหดแค่ไหนนะ